กัดตู้ไม่กัดไม่โดนนะ โอ้โห โอ้ยังไงนะกวางอุ้ยรุด เชี่ยขาด โอ้โห โหแล้วป๊อปมีตัวเดียวด้วย เม่มันหรือเปล่าวะนะกวาง เม่จะโดหรือเปล่าวะ โอ้โห ชิบหายแล้วป๊อปมีตัวเดียวด้วย โอ้ย เรียบร้อยครับ โดนดีจนได้
สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องผ่อนคลายบายตั้มเหมือนเดิมครับผม
ลูกโดเพียบเลยครับ
วันนี้ผมพานานามาซ้ำหมายเดิมครับ ตรงที่ผมเคยเคาะป๊อปได้ปลาตัวใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่า ชั่วโมงน้ำเดือดมันมากครับ ไล่เคาะ ป๊อปใส่คอกชะโดนะครับ เพราะว่าคอกชะโดมันจะมีพวกกระสูบโทนนะครับ คอยมารอกินดักกินลูกปลาลูกชะโดอยู่นะครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับ บางทีมันอาจจะมีถ้อยคำหยาบคายนะครับ ผมก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางที ผมก็อาจจะลืมตัว แล้วก็ บางครั้งก็ผมก็ใช้ภาษาโคราชนะครับ นะท่านไหนฟังภาษาโคราช ไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ โอเคครับผมรับชมคลิปได้เลยครับผม
ฮะ โดป๊อก เดินลงมาก็เหนื่อยแล้วอะ บางทีมันชอบมีกระสูบโทนมารอดักกินลูกไอโดอ่ะ ใหญ่ด้วยนะ อืม ทะเลาะกับเด็กไปก่อนครับ อือหือ อือหือ มุดแม่งมุด นี่ ปลาหมานเรามาแล้วครับ เฮ้ยชึบ นักกวางกินไหมโด แดดเดียวเลยผ่าหลังอร่อย อุ้ย ไปละ ลงไปที่ ไอ้ ทะเลาะไก่ป๊อกก่อนนะครับ น้ำเดือด น้ำเดือด โป๊ะ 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 นี่ไง นี่ไง อืม อืม เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ เนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ อ้าว กระสูบนี่มา โอ้ย คิดว่าไอโดป๊อก บอกแล้วมันมีกระสูบชอบ เนี่ย ชอบเนียนอยู่กับผูกไอโดอ่ะ เนี่ย เออ ใส่ช่วงชุลมุน วิ่งลงมาไม่หายเหนื่อยนะครับ ดูดิ ดูดิ ดูลูกไอโดมันห้าว เรียบร้อย ดูดู หุย มีเพื่อนมันด้วย เนี่ยดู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 ลูกไอโดมาเต็มเลย มีกระสูบอีกตัวหนึ่งใหญ่อยู่นะ เป็นโลเลย โอเค อืมอืม เดี๋ยวจะรุดซะเนาะ เรียบร้อยครับ ป๊อปนะเฉื่อยครับผม อืม เต็มปากครับ ของอร่อยเต็มปาก ใสสวยครับตัวนี้ ลงถุงไว้ก่อน ผลงานของป๊อปนะเฉยนะครับเหยื่อตัวเล็กเหยื่อตัวเล็กๆนะครับ อืมได้เรื่องครับผม โอเคสายสวยครับน่าจะประมาณ สี่ขีดได้ แต่ยังอ้วนนะครับ มันมันเนียนอยู่กับฝูงคอกชะโดนะครับ โอเคครับผมตามแต้มโอเคครับผมแต้มแรกก็ถือว่าเปิดหัวได้สวยนะครับ ตี มันจะมีคอกชะโดนะครับที่แม่มันไม่อยู่แต่ว่ามันจะมีพวกไอปลากระสูบอะมันคอยมาคอยไล่กินลูกชะโดอยู่นะครับ เขาเรียกกระสูบโทนนะครับมันจะมารอเนี่ยรอไล่กินลูกชะโดอยู่วนไปวนมานะครับ พยายามเจอคอกที่ชะโดที่มันไม่มีแม่นะครับพยายามตื้อย้ำบ่อยๆครับ เดี๋ยวกระสูบกัดแน่นอนครับ โอเคครับผมตามแต้มต่อไปครับ เหนียวเยอะมาก หกสิบเจ็ดสิบตัวได้เนาะ ลูกไอโดอ่ะ
ปลาไม่เข้าไปเยอะ มีคือกันนี่แหละมีแต่แบบ หัวเท่านิ้วโป้
อืม ป๊อปนะเชื่อไม่ต้องเคาะ แรงนะครับ แค่ เคาะปลายคันปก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  นี่ เราไม่ได้หวังลูกไอโดนะเราหวัง กระสูบใหญ่ ป้าอะไรอยู่เนี่ย กัดไหม นั่นไงกระสูบไว้น่ะ ใช่ไหม โหมันอยู่ในป่านะ อยู่ข้างหลังเรานี่เอง
ที่มีข้าวมัน ข้าวเป็นผมมา
ไม่เอาเลยเหรอป๊อป
ดีเป็นชั่วโมง
ทำไมข้างในน้ำมันขุ่นเนาะ
ได้ไหมครับ เนี่ย อะไรเนี่ย
เออ
นั่นนี่หรือเปล่านะตั้มมันมันรอยวัว
เออน่าจะใช่เนาะ
วัวมันลง
น้ำขุ่นๆนี้ก็ได้เสียวนะครับ แต่เมื่อกี้ผมผ่านมาเห็นตรงหน้าไอ้ ร้านกาแฟก็ขึ้นดีเหมือนกันนะ
มีคนขี่ไหมครับ
แต่เห็นมีพี่เขายืนตีอยู่สองสามคน ผมก็เลยไม่ลงไปดีกว่ามา ขอบป๊อปตรงนี้ดีกว่า
วันพระมาทำบาปตัวเอง
นี่มันพลาดนะ
มันมาคะ
เนาะ อย่างห้าวไอ้ดูป๊อก โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห นี่ อืม น้ำเดือดครับผม อือหืออือหืออือหือ นี่ครับ คู่ชกที่สมศักดิ์ศรีครับผม เฮ้ย เดี๋ยวปากฉีก ไป เก็บไปทำแดดเดียวซะบอ ผ่าหลังตากแดดก็อร่อยเหมือนกันนะ
ถ้าตัวเท่าแขนมัน ผมจะไปเอาทำอยู่ครับ มันตัวเล็กไว้มันขี้ข้านทำ
เออ นี่มันตัวน้อยโพดเนาะ
ครับถ้าตัวเท่าแบบ แขน
อุ้ย
เท่ากับมือ
อุ้ย อุ้ยไม่ใช่ลูกไอโดแล้วเมื่อกี้เห็นไหม
ไม่ใช่กระสือ
อุ้ย ใหญ่อะเนี่ย เอาเรื่อง มึงเจอกูแน่ มันจะข้อเสียตรงที่ลูกไอโดมันจะ กัดเหยื่อแล้วก่อนครับ นี่ เห็นไหม มันจะเอาอีกไหมตัวเนี้ย นายกวางมาลองนี้ดิ มาทะเลาะกับลูกไอโดกัน
มันจะตีเนี่ยผมมายืนตรงมาตั้มมาแลมันเช้าเนี่ยเงียบ
น่ะ
หรือมันเช้าโคตร
ไอโดนะครับ โอ้ยมาเกี่ยกระสูบเลยอะเนาะ มาเกี่ยกระสูบเลยอะ กัดตู้ไม่กัดไม่โดนนะ โอ้โห โอ้ยยังไงนะกวางอุ้ยรุด เชี่ยขาด โอ้โห โหแล้วป๊อปมีตัวเดียวด้วย แม่มันหรือเปล่าวะนะกวาง แม่จะโดนหรือเปล่าวะ โอ้โห ชิบหายนะป๊อปมีตัวเดียวด้วย
ที่มันเช้าจะเงียบ
เฮ้ย เรียบร้อยครับ โดนดีจนได้ อือหือ เจ็บจี๊ดเลยครับ ตูมเดียว ขาดเลย น่าเสียดาย เสียดายเหยื่อไม่ใช่อะไร เดี๋ยวตามมันต่อครับผม โอ้ยเซ็งเลยครับ อืม อุ้ย โอ้ยดิ้นดีแต่ว่า ไม่ให้มันกัดนะครับ ลอยสูบลอยกระสูบ แม่งกัดอย่างโหด โอ้โหโอ้โหดูดิครับ โอ้โหคอกนี้น่าจะมีแม่นะผมว่า เมื่อกี้มันเห็นแม่มันขึ้นจิบน้ำเนี้ย ไม่รู้ว่าแม่มันหรือว่า กระสูบนะครับ หนักหนักหนัก มันดิ โอ้โหเนี่ยกระสูบ อุ้ย ว่าแล้ว ใสสวยครับผม เนี่ยครับกระสูบมันก็จะมาวนกิน วนตามลูกชะโดอยู่เนี่ยครับ แต่ข้อเสียมันก็ ลูกไอโดมันจะแย่งกัดก่อนนะครับ นักกวาง โอเคครับสายสวย อืม ชั่วโมงน้ำเดือดครับผม โอ้ สายสวยเลยครับ ดูป๊อปผมเนี่ย ไอ้ป๊อปตัวนี้ป๊อปตัวหมานนะครับ โอ้ แจ่มครับผม ตามต่อครับ ต้องตีเลยฝูง กวางก็ใส่ถุงเนี่ยตายได้ไม่ตาย ฮะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว ผมซื้อน้ำแข็งมาอยู่
ตัดแค่วันหนึ่งตั้มอ่ะ
เนี่ยตีเลยฝูงอะ กระสูบมันอยู่รอบนอก
ป๊อปนะ
นะกวาง นี่กระสูบอ่างมองเหล็ก
ไอ้ผมผมแบบตบลุงมันก่อน เนี่ยมันกินเยอะแล้ว
นี่ มีหลายตัวเนี่ย
จริงๆผมมันตัวเล็กก็มันเหมือนตัวเดียว
โอ้ยตัวที่มันเอาป๊อปผมไปกินอะไรวะเนี่ยเนาะ
อาจจะโดกัน
ผมว่าไอโด
กิโลอ่ะ
ตูมเดียวแบบโอ้โหไม่ให้สู้เลย ปึ๊ดเลย
ครับ ต้องมาตามทับจับตา
สิบห้าเอง โอ้ถ้ามันถ้ามันกัดโดนสาย กี่ปอนด์ก็น่าจะขาด มันน่าจะกัดหัวเลยอะ กัดหัวแบบตูมเดียวเลย ปึ๊ด แต่พอเวลาเราเอา
อะไรเนี่ยปลาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคู่คู่นะตั้มเห็นไหม
เดี๋ยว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  โอ้ไม่ทันมันไปแล้ว แต่พอเราเอา เอาคันไอโดมานะ ไม่
ไม่ต้องมาเปิด
โดนครับผม จมูกน้ำเดือดครับ
โอ้ย
ซิงกริ้งซิงกริ้งไงโชว์ปลาอะไรครับกวาง นี่
สองตัวยังไม่สู้นะตั้มเลยครับ เป็นแสนเนี่ยตัวน้อยดูออกอยู่
เก็บเลยเก็บเลยอันอันนี้เดี๋ยวเป็นของฝากนะกวาง
จะไปทำอะไรกิน เบาแล้ว เอาเนี่ยตั้ม
ทอดแล้วก็ผัดกะเพรา
ตัวเล็กอะ
ฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยกินอร่อยแต่ถ้าไทยใหญ่ๆอะไม่รู้จะทำอะไรกิน
เผาเกลือเนี่ยเผาเกลือก็อร่อยนะกวางเคยเผาเกลือยัง
ว่ามันใหญ่โหด
อร่อยเผาเกลือนี่เนื้อแบบ เนื้อมันตุ้ยเลยแหละ แน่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  นู่นขึ้นตรงนู้นตัวหนึ่งนะกวางนู่นเห็นไหม ขึ้นตรงนู้นตัวหนึ่งนู่น
แต่มันข้าวไม่ขึ้นอย่างนี้มันมันนิ่งเลยนะตั้มบนนี้ป่าเลย
ไอ้กวาง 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 มานี่เร็วมานี่เร็ว เร็ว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 มันมีอีกตัวหนึ่งตามอยู่เนี่ย ไม่ไปไหนด้วย ย้อนเดียแล้วย้อนเดียแล้ว มันมีเพื่อนมันอยู่เนี่ย <laughs> ไปเลย ไอโดก็มาเนี่ยเห็นไหม
โอ้เมื่อกี้ผมก็ลงเอาเหยื่อ
ก็สวัสดีอีกรอบครับนะนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่า พอได้สนุกสนานกันนะครับ พอดีเพื่อน มาหานะครับ ก็เลยพาเพื่อนมาตกปลากระสูบนะครับ ก็ถือว่า พอได้สนุกกันครับ หาตัวเจอยังพอมีตัวใหญ่ตัวเล็ก มีลูกชะโดมาให้ตกนะครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ